อีกสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้อายุ 40 แล้ว
ค่ะ
ที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมพี่บุ๋ม
อะไร
ผมงอกมาแล้ว <laughs> แต่ว่าได้ไปเจอตัวหนึ่งค่ะพี่บุ๋ม
ค่ะ
ตัวนี้ใช้เวลาแบบไม่นานเลยนะ แล้วก็สามารถทำได้เองที่บ้านทำได้ด้วยตัวเองเลยนั่นคือแชมพูปิดผมขาวโมอินั่นเอง
คืออะไร โมอิ
ตัวนี้ที่ประทับใจเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาเราน้อยก็จะใช้เวลาช่วงสระผมเนี่ยแหละค่ะและสามารถปิดผมขาวได้เลย
ค่ะ อืมๆ อ๋อเหรอ
ชอบตัวนี้ตรงที่ว่าใช้แล้วผมมันไม่เสีย คือไม่มีกลิ่นแอมโมเนียเลย แล้วก็สามารถปิดผมหงอกได้จริงเนาะก็คือแบบโดยส่วนตัวแล้วใช้แล้วแบบเฮ้ยมันปิดหงอกได้จริง
อืม
ๆ โดยที่เราไม่ต้องไปร้านทำผมเลย
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะสารสกัดมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นปลอดภัยต่อเส้นผมแน่นอน
ค่ะ อะฮะ
มีเคราตินด้วยบำรุงเส้นผมใช้แล้วไม่ได้แสบหนังศีรษะ
โอ้
แล้วก็ทำให้เส้นผมรากผมอะไรเงี้ยไม่เสียด้วย ใน 1 กล่องมี 5 ซองใช้แล้วคุ้มมากสาร1กล่องเนี่ยสามารถใช้ได้ 5 ครั้ง แล้วก็จะมีถุงมือให้เลยนะคะ ทุกซอง แล้วก็มีหวีให้อีก 1 อัน แต่ว่าใครที่แบบไม่ทำสีผมเลยก็จะมีดำธรรมชาติเลยนะคะมีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนแดงเบอร์กันดี้แล้วก็น้ำตาลประกายเขียวด้วย
อืม อุ๊ย สี in trend
in trend หมดเลย